ไป ผมก็มาประชาสัมพันธ์ของ ธนาคารกรุงไทยสาขาตาคลีนะงานนี้มันจะเป็น
ไทยนะคะ อันนี้เป็นโบรชัวร์รายการ โครงการคนละครึ่งของภาครัฐนะคะ ถ้าสนใจโครงการคนละครึ่งนะคะ ที่ให้ร้านค้ากับประชาชน มันจะมีบูธของธนาคารกรุงไทยตั้งอยู่
การคนละครึ่งของรัฐบาลเนาะที่เขาช่วยเงินสนับสนุนเวลาลูกค้ามาซื้อของเนี่ยถ้าสนใจก็มันจะมีบูธอยู่ตรงนี้ครับไปสมัครได้เอกสารก็ใช้ประมาณนี้ครับ
ทำงานอยู่อ่ะ
สวัสดีครับมาประชาสัมพันธ์โครงการคนละครึ่งของ รัฐบาลเนาะที่เขาจะช่วยจ่ายเงินนะ
สนใจไปสมัครได้ฮะ
พันโครงการคนละครึ่งของภาครัฐนะคะ มาจากธนาคารกรุงไทยนะคะ ถ้าสนใจสมัคร
วันนี้พามาให้บริการถึงที่เลยนะครับก็เชิญชวนร้านค้านะครับเข้าโครงการ ขอแค่บัตรประชาชนกับ
ครับแนะนำเลยครับ
คือถ้าเกิดว่า อันนี้คือเขารับสมัครร้านค้าในรายการในโครงการคนละครึ่งนะครับ คือเคยได้ยินไหม คนละครึ่งนะ คือถ้าเกิดเป็นร้านค้าคนนี้ถ้าเกิดที่เขาไปประชาชนเขาไปลงทะเบียนรับ ร้านค้าเขาร่วมโครงการนะฮะเผื่อประชาชนที่เขาไปลงทะเบียนรับสิทธิ์เขาได้สิทธิ์เขาต้องมาใช้เฉพาะกับร้านค้า
เอาไงลงเก่งอยู่แล้วนี่
เรียบร้อยแล้วครับ
ติดที่ตลาด
อันนี้ก็ ดาวน์โหลดเรียบร้อยครับ แล้วก็เข้ามาสู่หน้าแอปครับ หน้าแอปก็
บอกเลยชื่อก่อน ครับ ชื่อกระดาษแล้วไม่ชื่อเดียว เดี๋ยว